เป็นคำภาษาไทยลูกพลัมเนี่ยเป็นคำภาษาอังกฤษ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนไทยก็จะเรียกทับศัพท์ว่าลูกพลัมนะคะ แต่เมื่อเรานำลูกไหนหรือลูกพลัมไปแปรรูปนะคะ โดยนำไปอบแห้งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าลูกพรุนค่ะพลัมผลสดนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคมะเร็ง มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยบำรุงสายตาได้ด้วย และเมื่อนำลูกพลัมนะคะ แปรรูปเป็นลูกพรุนแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์นะคะ มีแร่ธาตุสูง มีกากใยสูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีสำหรับโรคไตนะคะ
แต่
โดยเฉพาะโรคไตระยะท้ายๆระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ และผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงเนี่ยจะไม่แนะนำให้ทานในรูปแบบลูกพรุนนะคะ เพราะลูกพรุนเนี่ยจะมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ และเมื่อไตเสื่อมแล้วจะไม่สามารถขับแร่ธาตุได้ตามปกติ จะทำให้โพแทสเซียมคั่งอยู่ในเลือดนะคะ ส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ